ครับก็เป็นธรรมดาของ วันปีใหม่นะครับเราก็มาลดน้ำขอพรจากผู้อาวุโสเพื่อความเป็นสิริมงคลที่จะต่อสู้ชีวิตต่อไปในวันข้างหน้าแต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกลูกๆและหลานนะครับทุกคนว่า พ่อแม่เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด ให้ไปสร้างวัดสักสิบวัดร้อยวัดแต่ถ้าไม่ดูแลพ่อแม่ที่บ้านไม่ได้บุญนะครับพ่อแม่เนี่ยพระพ่อพระแม่ยิ่งใหญ่กว่าพระใดๆในโลกอยู่แล้วนะครับผมให้ดูแลพ่อแม่ให้ดีนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ อยากจะบอกกับท่านผู้สูงอายุทุกคนว่าให้ดูแลสุขภาพด้วยนะครับช่วงนี้อากาศร้อนมากนะครับเขาบอกว่าอย่าทานน้ำเย็นอย่าทานน้ำเยอะ ทานน้ำคือให้จิบเอาจิบไปเรื่อยๆจิบไปเรื่อยๆจิบบ่อยๆนะครับมันก็จะทำให้ร่างกายชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญถ้ารู้สึก ร่างกายไม่ค่อยดีผมมีเคล็ดลับให้อย่างครับผมคือเดี๋ยวใช้นายกถือหน่อยนะ <laughs> ครับเขาบอกว่าถ้าผู้อาวุโสนะครับแกว่งแขนครับ แกว่งแขนนี่นะครับผม แกว่งให้แกว่งให้ได้นะครับวันนึงแกว่งได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่มันจะทำให้เลือดหมุนเวียนแล้วจะแก้ปวดเมื่อยได้นะครับแล้วก็แก้ปวดหัวได้นะครับแกว่งแขนนี่แกว่งให้ได้มากที่สุดนะครับผม วันหนึ่งได้เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรทำได้ครั้งห้าครั้งสิบครั้งทำบ่อยๆหน่อย ถ้าแกว่งแขนได้บ่อยแล้วก็ร่างกายจะดีมากครับนะครับร่างกายจะดีมากนี่นายแพทย์ใหญ่เลยนะครับบอกกับผมมาเขาบอกว่า คนเราเนี่ยคนหนุ่มก็ทำได้ผมก็ทำนะถ้าไม่ลืมไม่อะไรก็ทำเหมือนกัน เพราะมันช่วยให้เลือดลมมันพนันดีขึ้นแล้วก็มันจะช่วยให้สมองดีความจำดีด้วยนะครับผมมันดีหลายอย่างผลดีมันจะยิ่งทำไปประจำประจำเป็นปีเนี่ยจะรู้เลยว่าร่างกายดีขึ้นนะครับเขาบอกถ้าทำไปเรื่อยๆจะรู้เลยว่าร่างกายดีขึ้นนะครับแกว่งแขนเนี่ยนะครับแล้วก็เพราะธรรมชาติเนี่ยเขาให้เราเดินแกว่งแขนอยู่แล้วแต่คราวนี้คนเราเดี๋ยวนี้เดินไม่ค่อยแกว่งแขนกันนะครับเขาบอกว่าถ้าถ้าแกว่งแขนได้ตลอดนะครับ วันละหลายๆครั้งนี่จะมีผลดีมากนะครับผมก็ก็ฝากเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ ท้ายนี้นะครับก็ขอเนื่องในวันสงกรานต์นะครับผมก็ขอน้อมนำพรผมคงไม่บังอาจอวยพรท่านผู้อาวุโสนะครับเพราะท่านมีความดีมากมายที่ทำมาแต่ผมขอน้อมนำพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือและตัวผมเคารพนับถือทรงดลบันดาลให้ท่านผู้อาวุโสทุกคนและทุกท่านที่อยู่ที่นี่นะมีความสุขมีความเจริญเดินทางไปไหนก็รอดพ้นจากพยันตรายทั้งปวงนะครับแล้วก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงและที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าจนครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ